สวัสดีครับ พบกับร้านหุ้มเบาะนะครับ หุ้มเบาะแบบสวมทับเบาะเดิม วันนี้จะหุ้มเบาะคู่หน้าของ ดีแม็ก All New นะครับ วิธีหุ้มก็ถอดสกรูของตัวพับเบาะออกนะครับ แล้วก็ตัวกาบเบาะอยู่ด้านหน้าอีกหนึ่งตัว ถอดออกแล้วก็ยกกาบเกียร์กาบเบาะออกนะครับ เพื่อสะดวกในการหุ้ม เบาะของเราเนื้อหนานะครับ อายุการใช้งานได้นานหลายปี แล้วก็หุ้มตรงรุ่นนะครับ เลือกสีเลือกลายได้ การหุ้มก็หุ้มง่ายนะครับ คันนี้เลือกลายดำนะครับ แล็บแดงลาย วี ไอ พี นี่ครับ หุ้มเข้าไปก็สวมเข้าไปได้เลยนะครับ มันจะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เราจะเอาตีนตุ๊กแกไปติดไว้ด้านหลัง หุ้มก็เข้ารูปเลย นี่ครับ สวมเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวปิดเบาะด้านหลังนะครับ เป็นจะเป็นผ้าปิดเบาะแล้วก็ปลดออกมาแล้วก็พับ พับแล้วเก็บซ่อนไว้ด้านหลังเบาะนะครับเบาะคู่หน้าราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามนะครับ แล้วก็หรือลูกค้าจะเอาไปติดตั้งเองก็สั่งไปติดตั้งได้ สินค้าเราเป็นงานสั่งนะครับ ลูกค้าต้องสั่งก่อน เพราะว่าเราไม่ได้สต็อกของไว้ เบาะของเราจะแยกเป็นสองชิ้นนะครับ มีตัวพิงกับตัวนั่ง ส่วนตัวนั่งก็จะติดตีนตุ๊กแก แล้วก็มีเชือกสองเส้นนะครับ และก็ตัวนั่งจะเป็นซ้ายขวานะครับ ดูที่ปีกเบาะนะครับ ปีกเบาะสั้นจะอยู่ด้านนอก ปีกเบาะยาวจะอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปเหมือนกันครับ แล้วก็จัดเข้าให้รูป จัดให้เข้ารูป แล้วก็ร้อยเชือกเข้าไป เราจะไปผูกเชือกไว้ด้านหลังนะครับถ้าเป็นสี่ประตูจะอยู่ที่ราคา ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล นี่ครับ เราก็จะผูกเชือกไว้ด้านหลัง นี่เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะติดตีนตุ๊กแกติดตีนตุ๊กแกก็ติดสองคนนะครับ หรือจะติดคนเดียวก็ได้ แต่ว่าติดสองคนมันจะแน่นกว่านะครับ นี่ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ถอดออกมายังไงก็ประกอบเข้าไปอย่างนั้นนะครับ ตัวกาบเบาะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วก็อันนี้เป็น เป็นการเจาะหัวเบาะนะครับเราก็เจาะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ กดเข้าไปมันก็จะสวยงาม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ ทุกอย่างที่เราถอดออกมาเราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ หนังหนา ผิวเรียบเนียนนะครับ นั่งสบายอยู่ได้นานนะครับ หัวเบาะก็เข้ารูปสวยงาม เลือกสีได้นะครับ เลือกสีได้ตามใจชอบ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม คู่หน้าราคา สองพันแปดร้อย บาท ขอบคุณครับ